สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมลงด่านสำรวจนะ ด่านสำรวจอีกแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วเราลงด่านสำรวจด่านโหมดปกติกันแล้วเนาะ วันนี้เราเลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองที่ด่านความมืดกันดูบ้างดีกว่าเนาะ ว่าเราควรจะใช้ทีมแบบไหน แต่ว่าด่านที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นด่านที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะติดกันแล้วเนาะหรือว่าใครมีผ่านด่านนี้แล้วก็มาเม้นบอกกันได้นะคะว่าใช้ทีมแบบไหนกันบ้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูทีมกันก่อนดีกว่านะว่าเราจะใช้ด่านอะไรแล้วก็ใช้ทีมแบบไหนนะสำหรับด่านที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะ เราจะเลือกใช้ที่ด่าน สิบเอ็ดขีดยี่สิบสาม นะคะ ของโหมดความมืดเนาะบอกเลยว่าด่านนี้แบบเล่นหลายรอบมาก หลายรอบแบบโอ้ยจนเหนื่อยสำหรับด่านนี้สำหรับทีมที่เราจะเลือกใช้ในด่านนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็น ห้า ตัวหลักนี้เลยนะ แนวหน้านะ เราเลือกใช้เป็นตัวดาร์คช็อกโก้นะคะ จะแตกต่างกับตอนที่เราเป็นโหมดปกติเนาะ อันนั้นเราจะใช้เป็นน้องเคฟเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวดาร์คช็อกโก้แทนนะคะ ตัวดาร์คช็อกโก้ของเราตอนนี้อยู่ที่เลเวลหกสิบนะ ดาวก็ประมาณ ห้า ดาวเนาะคิดว่าใครหลายๆคนน่าจะปั้นประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวเก่าก็ว่าได้นะสำหรับตัวดาร์คช็อกโก้ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีทั้งขายในไมเลททั้งสุ่มอะไรประมาณนี้แบบเยอะแยะมากตรงตัวเนี้ย น่าจะปั้นกันได้แล้วแหละ พลังต่อสู้ของเราก็ประมาณที่ แปดหมื่น นะคะสำหรับท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้ดาร์คช็อกโก้ตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะ ทั้ง ห้า ชิ้นแล้วก็บวก สิบสอง เต็ม max เลยเนาะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวแนวหน้าตัวเดียวของทีม เราก็อยากจะให้มันยืนทนแบบถึกๆไปเลยนะสำหรับตัวดาร์คช็อกโก้กะว่าให้ศัตรูตีมาปุ๊บก็บอกไม่ตายบอกเลยพี่ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบยืนฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แหละอะไรเงี้ยสำหรับเอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งนี้นะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักเลยนะคะ อะไรก็ลดความเสียหายเราเน้นไปที่นี่แบบว่าหนักๆจัดๆไปเลยดูแค่ดูเปอร์เซ็นต์ก็คือรู้แล้วว่าเน้นสุดๆ ตัวถัดไปนะคะ จะเป็นตำแหน่งกองกลางเนาะอืม อันนี้เราจะล่นมาหน่อยเนาะ ปกติถ้าเราจะเห็นตัวเพียวเวลาเราจะเน้นไปที่แนวหลังเนาะ อันนี้รอบนี้ เพราะว่าตัวแนวหลังเรามีตัวอื่นอยู่แล้วเนาะ สำหรับตัวเพียวตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สาม ดาวนะคะ เลเวลก็เลเวลหกสิบเนาะ พลังต่อสู้ของตัวเพียวก็ประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะ สำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้เพียววานิลาตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัว heal ของทีมเนาะ เราก็อยากจะให้มัน heal เพื่อนแบบบ่อยๆ ออกบ่อยๆ เพราะเพราะว่าถือว่าเป็นตัวพลิกเกมก็ว่าได้นะ ถ้าแบบว่าเพื่อนเลือดลดน้อยๆแล้วอ่ะ เพียวยัง cool time แบบว่ายังไม่ถึงอีก มันก็ทีมแย่เหมือนกันนะ เราก็จะเน้นไปที่ออก skill ให้บ่อยขึ้นเนาะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งนี้นะ เราก็จะเน้นไปที่ cool time เหมือนกันนะ ตัวถัดไปนะสำหรับตำแหน่งกองกลางนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ น้องฉลามเชอร์เบตของเราตัวน่ารักแบบว่ากุ๊กกริกกุ๊กกริกมากจริงๆ ตัวน้องฉลามเชอร์เบตของเราตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามดาวเนาะเลเวลก็หกสิบนะคะ พลังต่อสู้ของน้องก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะประมาณนี้เนาะสำหรับท็อปปิ้งที่เราใส่กับน้องฉลามเชอร์เบตตัวนี้นะ เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้นนี้เลยนะ ด้วยความที่ว่าน้องอ่ะมันเป็นตัว damage หลักของทีมก็ว่าได้นะสำหรับตัวนี้เราก็จะเน้นให้ที่น้องอ่ะคือตีแรงๆตีแบบ พวกพาพวกพาแบบว่าเร็วๆเลยด้วยความที่ว่า skill น้องด้วยอ่ะสำหรับเอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งนะ เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเหมือนกันนะคะตำแหน่งถัดไปถือว่าเป็นตำแหน่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ แต่ว่าปกติเราจะเน้นไปที่สายรักษาหรือสาย support เนาะแต่ว่ารอบนี้แนวหลังของเราก็เป็นตัว damage ของทีมเหมือนกันนะ ตัวแรกนะคะจะเป็นคุกกี้แวมไพร์นะคะแวมไพร์ก็ ถือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาก็ว่าได้นะสำหรับตัวแวมไพร์ตัวนี้เนาะของเราก็อยู่ที่ประมาณเลเวลหกสิบนะคะ ดาวก็ประมาณนี้เนาะ พลังต่อสู้ของแวมไพร์ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะคะสำหรับท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้แวมไพร์ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้นเลยนะ เพราะว่าตัวแวมไพร์ของเราก็ถือว่าเป็นตัว damage ของทีมอีกตัวเหมือนกันนะ เราจะให้ตัวของแวมไพร์ไปกัดแบบว่า ครั้งเดียวให้มันตายไปเลยเลยนะว่าถ้ากัดครั้งเดียวแล้วมันตายได้ก็ยิ่งดี ก็เลยบอกว่าเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเลยกันเพราะว่าให้เน้นไปที่ตรงนั้นเนาะ สำหรับเอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเหมือนกันนะแบบว่าให้มันแบบแรงๆจากที่แรงอยู่แล้วอะแรงๆไปอีกเนาะตัวถัดไปนะคะ จะเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะ จะเป็นคุกกี้รสข้าวไรนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเราใช้ตัวนี้นะ ปกติเราจะไม่ค่อยได้ปั้นนะแต่ว่าแต่รอบเนี้ยมันต้องใช้จริงๆสำหรับข้าวไรเราก็เอ้ย พยายามปั้นมา เพราะว่าถ้าไม่ปั้นมันก็ไม่ผ่านเนาะสำหรับตัวนี้ข้าวไรตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลหกสิบนะคะ ดาวก็ประมาณห้าดาวนะคะ พลังต่อสู้ของตัวข้าวไรนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะสำหรับตัวท็อปปิ้งที่เราใส่กับคุกกี้ข้าวไรตัวนี้นะ เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้น อย่างถ้าทุกคนสังเกตไหมเพราะว่าตัว damage ของเราสามตัวนะซึ่งจะมีตัวน้องฉลามเชอร์เบตตัวแวมไพร์แล้วก็ตัวข้าวไรเราจะเน้นไปที่ท็อปปิ้งโจมตีเป็นหลักเลยนะ เพราะว่าเราจะให้มันเป็นตัว damage หลักของทีมเนาะก็เน้นไปที่การโจมตีแบบแรงๆรุนแรงแบบว่าเร็วๆไปเลยนะ สำหรับตัวเอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งตัวนี้นะ เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเหมือนกันนะคะเราจะบอกโอ้โหดูสิ บวกแบบว่ากระจายตัวประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของตัวพลังโจมตีตัวนี้เนาะสำหรับสมบัติที่เราจะเลือกใช้ในด่าน สิบเอ็ดขีดยี่สิบสาม นี้นะคะ เราจะใช้เป็น สาม ชิ้นนี้นะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับรอบปกติที่เราจะใช้เนาะ ปกติเราจะใช้อะไรอะเป็นตำราพิชิตศึกเขาขวานวัตการนุ่มนิ่มเนาะ แต่ว่าอันนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ อันแรกเนี้ยเราจะใช้เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นตำราพิชิตศึกเนาะ ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้ทุกตัวในทีมนะคะ สำหรับตัวที่สองนะ เราใช้เป็นหนังสติ๊กของผู้แสวงบุญตัวน้อย อันนี้จะลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่หลังสุดหนึ่งตัว แล้วก็สมบัติชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นเขี้ยวคมสุดสะพรึงนะ อันนี้จะเพิ่มอัตราโจมตี critical ให้กับคุกกี้ในทีมทั้งหมดเลยนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มการต่อสู้กันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง จะควรจะกด skill ยังไงบ้าง ป่ะ ไปเริ่มเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เราจะกดเล่นเองนะคะ ไม่ได้กด auto นะ กดสมบัติก่อนนะ ดาร์คช็อกโก้ นี่น้องฉลามแล้วก็กดเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้เราก็รอ cooldown ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดเพียวเนาะเอ้ยเนี่ยกดเพียวฮิว นั่นแหละ ช่วงนี้เราก็รอ cooldown ไปเรื่อยนะ แล้วก็ตีปกติได้เลยนะคะ นั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย เหลือตัวน้องเสือคนเดียวแล้ว เอ้ย เอ้ย นั่นแหละ เตะกิ้งไปไกลเลย แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเพื่อนไหนอะตายให้กดรีเล่นใหม่ได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะ อันนี้เราใช้ step เหมือนเดิมเลยนะคะเมื่อกี้ อือเอ้ยข้าวไร ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลย เออ เรียบร้อยนี่ก็รอ skill ไปเรื่อยนะ ก็ใช้ step เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดสมบัติก่อนแล้วค่อยมากดตัว skill เนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย รอกดเหมือนเดิม นั่นแหละ ประมาณนี้เลยนะ เออ นั่นแหละ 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 ช่วงนี้เราก็รอ cooldown แล้วก็ตีปกติไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะรอ cooldown ตอนไปเจอบอสเนาะ เอ้ย ได้ทันไหมเนี่ย เออไอ้ทันอยู่ น่าจะทันได้อยู่เนาะ อันนี้นี่เจอบอสแล้ว เนี่ยบอสตัวพ่อมดเนี่ยเราต้องเอาให้ตายในดาบเดียวอย่างนี้นะ นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้พ่อมดตายในดาบเดียวแบบว่าครั้งเดียวอ่ะ เราจะเป็นคนที่ตายแทนนะคะ นี่ตัวสุดท้ายเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ตีปกติไปเลย แล้วก็รอ cooldown แล้วค่อยกดเนาะ นั่นแหละ เอ้ยกัด เอ้ย นี่สายลุมอยู่แล้วเรา นั่นแหละเออ สำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งเลยนะ ก็จะเป็นน้องฉลามเชอร์เบตเนาะ ตัวเดียวล่อไปสองล้านสามเลยนะ รองลงมาก็จะเป็นตัวแวมไพร์แล้วก็ตัวข้าวไรเนาะสองตัวนี้ damage ไม่ให้ต่างกันเท่าไหร่เนาะ อยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดกับล้านหกนะ แล้วก็รองมาก็จะเป็นตัว ดาร์กช็อกโก้เนาะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น นะคะสำหรับรอบนี้ตัว damage ก็จะประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำทีมลงด่านสำรวจ สิบเอ็ดขีดยี่สิบสาม ของโหมดความมืดนี้เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ หรือว่าใครผ่านด่านนี้แล้วแล้วใช้ทีมอื่นที่นอกจากที่เราใช้ก็สามารถที่จะ แชร์หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่ามาบอกกันบ้างว่าใช้ทีมอะไรกันบ้างนะคะยังไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ